ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel บัวขาวสู้รับทราบข้อกล่าวหา เรื่องจิบจิบแต่เป็นเรื่อง เป็นเรื่องจากกรณีที่บัวขาวบัญชาเมฆหรือร้อยตรีสมบัติบัญชาเมฆนักมวยไทยชื่อดังโดนหมายเรียกโดยร้อยตำรวจเอกสุพันธ์โสภีรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรนาจอมเทียนตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีให้มารับทราบข้อกล่าวหาหลังนางแบบดังแจ้งความเอาผิดฐานหมิ่นประมาทหลังจากทีมงานนำภาพที่บัวขาวไปถ่ายแบบเป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มบำรุงกำลังยี่ห้อหนึ่งซึ่งถ่ายคู่กับนางแบบที่เจ้าของผลิตภัณฑ์ไปเผยแพร่โปรโมทบนเพจ Facebook ชื่อบัญชาเมฆ ล่าสุดเมื่อเวลา 14 นาฬิกาวันที่ 10 ธันวาผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สภ.นาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีบัวขาวบัญชาเมฆหรือร้อยตรีสมบัติบัญชาเมฆนักมวยไทยชื่อดังพร้อมด้วยนายสันติวันสังขวรรณทนายส่วนตัวเดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหาและขอให้การปฏิเสธตามที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาเพื่อให้ความร่วมมือกับพนักงานสอบสวนไปก่อน นายสันติวันสังวรรณะทนายความส่วนตัวชี้แจงว่าเพจ Facebook บัญชาเมฆจัดขึ้นโดยทีมงานเพื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของบัวขาวให้แฟนคลับได้รับทราบคาดว่าการโพสต์ภาพดังกล่าวแอดมินเพจทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการและในขณะนี้ได้มีการลบภาพออกจากโพสต์แล้วทั้งนี้ยังทราบอีกว่าตัวเจ้าของผลิตภัณฑ์เองก็ถูกแจ้งความว่าถูกหมิ่นประมาทด้วยภาพเช่นเดียวกันแต่ถึงอย่างไรก็ตามหลังรับทราบข้อกล่าวหาจะได้รวบรวมพยานหลักฐานเอกสารต่างๆไปสู้คดีส่วนผลของการสอบสวนแล้วแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าของคดีว่าดำเนินการส่งฟ้องหรือไม่ฟ้องก็ว่ากันไปตามบทกฎหมายด้านบัวขาวเปิดเผยว่าเบื้องต้นยังไม่ทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งนี้มาตามหมายเรียกของเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าไม่มีเจตนาแอบแฝงแต่อย่างใดแต่อย่างไรก็ตามต้องขอโทษน้องนางแบบผู้เสียหายแทนแอดมินเพจและแฟนคลับด้วยซึ่งในอนาคตจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นอีกมีรายงานเพิ่มเติมว่าหลังเสร็จสิ้นการสอบสวนซึ่งใช้เวลาร่วมชั่วโมงเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานทำประวัติพร้อมแจ้งข้อความว่าหมิ่นประมาทซึ่งบัวขาวให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะรวบรวมเอกสารหลักฐานส่งพนักงานอัยการเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป